สวัสดีครับ Purim Pro Shop นะครับ วันนี้มาเสนอนะครับล้อ bbs lm ศูนย์เจ็ดสี่ นะครับผม ก็ตัวนี้เป็นล้อแท้ญี่ปุ่นนะครับ แต่มีตำหนิดันตำหนิตำหนิหนึ่งวงนะครับ ก็มีซ่อมหนึ่งวงเดี๋ยวพาไปดูนะครับผม ก็เบื้องต้นนะครับเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับ หน้าอ่าหน้าแปดหลังเก้านะครับ ออฟสี่สิบห้ารูร้อยสิบสี่นะครับ คู่นี้จะเป็นคู่หน้านะฮะอันนี้นะพาดูก่อน สีเดิมนะครับล้อหน้าไม่มีซ่อมนะครับ มีซ่อมร้าวด้านหลัง จะพาดูนะครับผม สีเดิมญี่ปุ่นนะครับ หมุดครบหมดนะครับ หมุดเป็น bbs ทั้งสี่วงสเปคนะครับ สิบเจ็ด แปด นะครับ สี่สิบ นะครับผม แอล เอ็ม ศูนย์เจ็ดสี่ นะครับ ฝาครบนะ ฝาแท้นะ นี่หมุดครบหมดนะครับในคู่หน้านะครับอ๋อไม่ได้ดูคู่นี้ <laughs> โทษทีครับ ล้อเป็นล้อฟอร์ดนะครับผม อันนี้คู่หลังนะครับ ดูก่อน สีเดิม อืมสเปคนะครับ สิบเจ็ด เก้า อี ที สี่สิบ นะครับตำหนิน่าจะเป็นวงนี้ถ้าจำไม่ผิดอ๋ออีกวงนึงวงนี้นะครับตำหนิหนึ่งวงด้านหลังล้อหลัง เป็นตำหนิซ่อมซ่อมร้าวมานะครับ มีรูป before after นะครับ ก่อนทำและหลังทำให้นะครับ ตัวนี้นี่แต่ยางไม่มีรั่วซึมนะครับผม ด้านหลัง bbs จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรอยแยกชิ้นนะ โอเค ฝาแท้นะครับ ครบสี่วงอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะร้าวประมาณหกมิลนะครับ ความยาวประมาณหกมิลมันร้าวตรงนี้นะ จะเป็นรูป before เดี๋ยวมีรูป before up ให้นะครับผมนะอันนี้ทำการเรียบร้อยแล้วนะครับ ซ่อมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนะชุดนี้ขายอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เป็นห้ารูร้อยสิบสี่นะ ออฟสี่สิบใส่รถตู้ได้เลยนะครับผมอ่ะก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับล้อดีๆมีมาเรื่อยๆ ชุดนี้ประมูลญี่ปุ่นมานะครับ ก็เจ็บตัวนิดนึงนะครับไงไปแล้วนะ bbs lm ศูนย์เจ็ดสี่ นะครับผมของ Purim Pro Shop นะครับ ไงฝากทุกๆท่านด้วยนะครับเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะไงไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับผม